ต้องชูเหรอ
ชาวต่างชาติเนี่ย ตอนนี้คนที่มาเทศ ที่จีนฮ่องกงหรือใครทุกคนเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาจะต้องมาซึ่ง ไม่มีใครไม่รู้จัก ในแพ็กเกจในการท่องเที่ยวของต่างประเทศเข้ามา ทางยุโรปทางอะไรเขาต้องมาบางปู บางปูเนี่ย จุดสำคัญเลยก็คือ นกนางนวลเนี่ย นกนางนวลเนี่ยเขามา อยู่ส่วนใหญ่เขามานะ ข้อมูลที่ทราบนะเขาบอก เขาก็บินมา ทางบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่มาก็ตามฤดู ถึงฤดูเขาก็มาเขาก็หนีบางทีหนีหนาวมา บางทีอากาศที่เขาไม่ชอบอ่ะหรืออะไรพวกนี้ ก็จะมาเมืองไทย มาแต่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ ทหาร ตำรวจอะไรพวกนี้ เขามีบอกว่า ทางนกพวกนี้ หลังๆอาหารไม่พอนะครับ อาหารที่เขากินธรรมชาติไงมันไม่มีเจ้าของไงเขามาตามธรรมชาติแต่ทางเมืองไทยทางที่เขาก็อนุรักษ์ไว้ เวลาไม่มีเจ้าของใช่ไหม ทำให้ บางทีคนมาเที่ยวอ่ะ มาน้อยบางทีมาเที่ยวเยอะแต่ไม่มีอาหารมา เขาถึงบอกว่าเรามีไอ้พวกของเหลือของอะไรที่ว่า ของกินอะไรที่เราไม่ได้กินอ่ะ เราก็ติดมาด้วย ก็ มาให้พวกน้องๆนก มาให้เนี่ย
มันกินแล้ว
เราก็มาให้เขาเนี่ย
ป้าโยนไปเลย
มาให้เนี่ยเดี๋ยวดูเขารอมารอ เดี๋ยวเขาก็มาเอา โอ้ยมาใกล้แล้วเขามาใกล้แล้วเดี๋ยวเขามาแน่ เห็นไหม
ป้าต้องโยนใส่น้ำลงไปแล้วมันจะมากิน
โยนแล้วนะ one two three โอ้โหไปเรียบร้อยแล้วตัวนั้นไปละไปละ อ้าว เขาบอก คือไม่พออ่ะอาหารเขาก็ให้เยอะนะแต่จำนวนที่เขาปริมาณที่เขาจะกินลงไปเนี่ย พวกน้องนกเนี่ยเขาไม่พอ โอ้ยมาใกล้เลยอ่ะโอ้ยมาอ้าวเนี่ยเห็นความหิวของเขาไหม เขาหิวมาก
บ้านนี้มันชอบกิน
ปุ๊บเปล่าก็ตัวนั้นไปละ ไม่ถึงน้ำนะครับเยอะมาก สรุปแล้ว เหมือนเด็กชอบกินปีโป้ อันนี้เรา พวกนี้ชิ้นใหญ่ไม่ได้คือเราต้องกระจายเป็นชิ้นเล็กๆให้เขาจะได้กินทั่วถึง โอ้แย่งกันน่ะไปเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ คล้ายๆเป็ดเลยนะ เพราะเราอย่าเอาชิ้นใหญ่ เพราะชิ้นใหญ่บางทีได้ตัวหนึ่งแล้วก็ โอ้เขาร้องอ้าวได้ไปละ โอ้ยจะรออีกเนี่ยเดี๋ยวก็มาเขาชอบมากเลยนะขนมนี่คุกกี้ เหลือใช้ที่บ้านก็ เป็นของดีสำหรับน้องนก โอ้ยมาเลยนะเนี่ย อ้าววันดูที่ฟุ๊บอ้าวไปแล้ว โอ้โหชีวิต อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ พวกเราอย่าเครียดนะชีวิตอะถ้าเรามีความทุกข์หรือความเครียดอะ เราหันเข้าหาธรรมชาติ คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์เลยนะเพราะมนุษย์เราเกิดขึ้นมา อยู่กับธรรมชาติ เห็นไหมตอนนี้ชิ้นนี้นะ เขามาเต็มเลยเนี่ยมา อ๋อมาจากกระจิกเกือบได้เอ้า เอาละไปละโอ้โห เอามาใครมีขนมอะไร อ้าว ไปแล้วเขาได้นะได้กลางอากาศนะนี่ไม่ได้ทิ้งลงคลองนะ กลางอากาศเลยนะ วันทูที่ ปุ๊บโอ้โหไปแล้ว
โอ้ยมันรับได้เลยนะเนี่ย
ชีวิตเราอย่าเก็บอย่าอมความทุกข์
โอ้โหมันรับได้เลยเก่งอ่ะ
เรา อมสุขภาพแข็งแรงดีกว่า ทำไม่ยากนะ ที่เราบอกอ่ะ
จริงด้วยมันเก่งเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ถึงพื้นน่ะไปมาละของไม่ลงพื้นอ่ะ10 ชิ้นน่ะลงพื้นละชิ้น คือเจ้าหน้าที่ทหารเขาเคยฝากบอกมา ไปแล้วนั่นน่ะ เขาบอกเราให
ถ้ามันได้ปุ๊บมันจะบินหนีเลย
้ คือเขาฝากบอกมาก็คือ สิ่งที่เกิดทำเขามาเยอะไงเขามาแล้วเขามีความสุขเขาชอบไง ทางคนไทยก็เมืองไทยก็อนุรักษ์แต่ทางฮ่องกงก็เอาทัวร์มาลงบ่อยนะ ถึงบอกพวกเราเป็นคนไทยบางคนยังไม่เคยมาหรือว่ามาไม่เห็นความสำคัญของเมืองไทย ไม่เห็นความสำคัญ
กลัวพอให้ชอบ
ตรงไกลๆเห็นไหมก็มีเรือรบน่ะไกลๆนั่นน่ะเห็นไหม เรือรบเรือส่งสินค้าจอด ถือว่าดีมากนะ
ดูแกโกหก ไว้ โยนแล้วมัน
เรือส่งสินค้าขนส่ง บางทีของวัสดุอะไรที่เราใช้หรือว่าสินค้าอะไรน่ะก็บางทีก็อาจจะมาจากเรือลำนั้นแล้วส่งต่อเรือเล็กเข้ามา
ป้าต้องโยนให้พวกนี้มันกินได้
พวกนี้เราแบ่งครึ่งเลยเราไม่ต้องโยนเราให้เลย หล่นไปแล้ว เอา ดูดิ ผู้ที่โชคดี โอ้ย
เฮ้ย
ระวังระวัง
น้องพี่ทั่วไปตามขนม
ไปแล้ว ชีวิตอ่ะ
ดูสิตัวนี้มันกินไอติม
ที่ไปอ่ะ รอยยิ้มมันมีหมด อย่างเราจะมาบางปูอ่ะมันไม่ยากเลย ถ้าเราจะประหยัดเราก็ขึ้นรถสองแถวมามีมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มามีรถส่วนตัวก็เทามาได้มาได้ทุกทาง เพราะส่วนใหญ่ก็ คนบางทีทำงานมาเหนื่อยๆอยากจะ มีสภาพจิตที่ดี แต่ส่วนใหญ่มานับครั้งกันได้นะไม่ได้มาบ่อยนอกจากคนอยู่แถวนี้ ชีวิตอยู่ที่ในมือเรานะมือเราสามารถ บันดาลให้มีความสุขขาเราพาเราไปความคิดเรา ให้เรามี เรื่องราวที่ดีๆ
พี่เจกินเยอะด้วย
โอ๊ย <laughs> นกกินขนมเด็กนะ <laughs> เอามาขนมมาขนมมาขนมอยู่ไหนอยู่ไหนเอาซองมาซองมา ซองมา เอาซองอยู่ไหนซองทั้งหมด ซองมาเอามา เกิด เรื่องใหญ่แล้ว ข่าวด่วน นกนางนวลกินขนมเด็ก <laughs> กินขนมเด็ก
อยากลองให้อันนี้ หมดแล้วเหรอ
นกนางนวลกินขนมเด็กชอบด้วยนะเขาชอบมากนะปกติเขาจะกินหนังหมู
เขาเบื่อเปล่า
เบื่อเขาบอกเขามีเนี่ย ข่าวด่วน เขาบินหนีเขาต้องบินไปกินยังไงเขากลัวโดนแย่ง อันนี้มันฝรั่งนี่ใช่ไหม มันฝรั่ง
ฝรั่งเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบเดี๋ยวดูเดี๋ยวชอบ มีเหรอไม่ชอบหมด ถ้าทำไม่เป็นอ่ะ โอ้โหมา สรุปแล้วกินหมดนะเนี่ย ขนมเด็กขนมผู้ใหญ่ขนมคนแก่ พกมาเถอะครับ มันเริ่มเรากินแล้วรู้สึกเบื่อหรือว่ามันเริ่มจะหมดอายุหรืออะไรพวกนี้ดีกว่าไปทิ้งขยะ ได้บุญด้วยครับ
แม่เขาไม่ตบมือแบบนี้ ได้บอกแล้ว
ไอ้ โขดหินไอ้โขดตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะเขาจะ
เอานี้ไปด้วย เอานี้ไปด้วย ไม่ไปขนาดนั้นนะ
มันตรงพื้นนี่ก็ไม่ค่อยสนใจนะ แปลกนะ ไม่ค่อยสนใจบินเข้ามาแล้วก็ไม่สนใจมันฝรั่ง สงสัยกินเบื่อแล้วมั้ง แล้วลอยกลางอากาศกิน พื้นไม่กิน แปลก กลางอากาศ ถ้าลงแย่งกันกิน ถ้าอยู่เยอะๆกิน
ป้า ขออันนี้
เอ๊ะทำไมหน้าขาวกับหน้าดำนะ อยู่ที่เพศผู้เพศเมียแบบไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่เพศผู้จะตัวใหญ่ ใช่ไหม หรือว่าเพศเมียจะตัวเล็กส่วนใหญ่นะถ้าเป็นสัตว์ หน้าขาวกับหน้าดำจริงๆด้วยนะ ต้องให้เซียนนกมาดู แต่ส่วนใหญ่ไม่กลัวคนหรอก ถ้ามาบ่อยๆทุกวันเขาจำได้ มีเจ้านี่ผสมลงด้วย นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นผสมลงกับ สีเทากับสีขาว สีเทาคือเจ้าถิ่นสีขาวคือทีมเยือน <laughs> ทีมเยือนกับเจ้าถิ่น นี่ก็ทีมเยือน <laughs> ความสุขอยู่ที่มือเรา เสียงเขาร้องเหมือนเป็ดเลยนะ มีอีกไหมมีอีกไหม หมดเหรอ เนี่ยชาวตะวันตกมา ต่างชาติ ที่เราพูดเอาไว้เนี่ย นี่มากันเองบางทีก็มากันเองก็ส่วนใหญ่ดังทั่วโลกนะ ทางพวกเราไม่ทราบกัน ฝรั่งชาวตะวันตก เนี่ยอย่างเงี้ยไม่รู้ประเทศอะไรอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ย คนถ้ามาเมืองไทยถ้าก็รู้มากอย่างเงี้ยรู้มีความรู้ดูทามท่องเที่ยวอ่ะเขาจะต้องมานี่ทุกคน แต่คนไม่ได้ติดอาหารมาอะไรเขาก็มีขายอาหารเขาก็คือหนังหมูหนังไก่พวกเนี้ย เขามีบริการอยู่ถ้าเรามาเรามีที่บ้านอย่างเงี้ยขนมปังอย่างเงี้ยของทุกอย่างที่เหลือใช้อะเอามาได้หมด เขากินหมด ขนมเด็กขนมอะไรเมื่อกี้ก็ขนมเด็กทั้งนั้น มาตั้งแต่ตุลาถึงเดือนไหน
ถึงเมษา
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา7 เดือนเนี่ย7 เมษาต้นเดือนไปแล้ว
ประมาณกลางๆเดือนเนี่ยค่ะจะไม่เยอะนะคะ
ประมาณกลางๆเดือนเมษาเขาก็จะไปแล้วนะ
หลังสงกรานต์ไปแล้วนะคะจะไม่ค่อยเยอะ
จะไม่ค่อยเยอะแล้วแต่มีทั้งปีใช่ไหม
แต่ต้นเดือนตุลาเนี่ยบางทีก็คือยังมาแค่แบบบางส่วน ค่ะแต่
มีทั้งปีแต่ไม่เยอะ
ไม่ทั้งปีค่ะแค่เดือน
ที่บอกเนี่ย 6-7 เดือนที่บอกเนี่ยอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
รู้ไว้แล้วเราบอกไว้เขาจะได้รู้กันเผื่อใครอยากมาพาเด็กๆมาดูนกอะไรพวกนี้ก็จะได้รู้ <laughs> อ๋อครับครับครับขอบคุณครับ แล้วก็มีป่าชายเลนเห็นไหมลอยอยู่นั่นนะ ที่ลอยหัวปิ่ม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 นั่นนะนั่นปลานะครับ นั่นน่ะที่ลอยดูเหมือนกบนั่นน่ะ เห็นไหมอ๋อนั่นนะ เรียกว่าปลา ภาษาเพาะเขาเรียกว่าปลาเท้า ปลาเท้าปลาขานั่นน่ะหรือชาวบ้านเขาว่าปลาตีน
นู่นเห็นชัดเลยตรงนู้นเมื่อกี้
ในเนี่ยคือป่าชายเลน
นู่นเลยนู่นนู่นนู่น ปลาดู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 ขึ้นมาชัดแล้ว
ในนี้ก็มีหมดนะ เคยเห็นไอ้พวกปูก็เห็นปูตัวแมงดาอะไรก็เห็น แมงดาทะเลครับ
แม่สวยหน่อย
ที่เป็นฝากลมๆอ่ะ ถ้ากลางคืนอ่ะมาส่องอ่ะถ้าเขายังไม่ปิดมาส่องอ่ะเห็นเยอะเลยกลางคืนอ่ะ
เอาอย่างนี้ดิแม่ว่าไง
มันให้ไม่ได้เลย
เนี่ยตัวนี้นอนอยู่ตัวใหญ่เลยนอนตากแดดอยู่
ฮะ
ดีนะครับสำหรับทั่วโลกถ้ายังไม่เคยมาเที่ยวมาเมืองไทยนี่ก็ จะแนะนำเลยนะครับที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ต้องคอยเบรกอะไร
คื อใช้จ่ายไม่แพงอ่ะ คือเป็นที่น่าท่องเที่ยวเลยล่ะ
ป้ามันไม่มีปลาฉลาม
เป็นที่สำหรับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ที่สำหรับให้เราพักผ่อนหย่อนใจ
นู่นนู่นปลานู่นปลาตีนนู่นเกาะอยู่ตรงกิ่งไม้อ่ะ
ตัวใหญ่มาก
เนี่ยแม่เกาะอยู่ตรงปลา
โอ้ย
ได้
ตีน
เขาเดินได้นะ
แม่เกาะอยู่ตรงไหน
เขาเดินได้แบบเห็นไหมเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าชาวตะวันตก พวกประเทศทางสหรัฐหรืออเมริกาเขาก็มาเดินเนี่ยเมื่อกี้เห็นเนี่ยเห็นให้เลยนะ ถ่ายไว้ข้างหลังให้เห็นนะ
หนูยังไปไม่ได้เลย
เอามันลงหมดแล้ว
ตัวนี้ใหญ่
หนูจะไป
เอาเดิน
แล้วรถหนูอะ
ก็เลี้ยวไปทางซ้ายไม่ได้ เลี้ยวไปทีละครึ่ง
หน้าเขาก็ตลกดีนะตาใหญ่ๆ
ต้องลงเหรอ
ขึ้นมา
รับรถไปหน่อย
ป้าเอารถไปหน่อย คือสกปรก
ได้เลยได้แล้ว
รถ จับแล้ว
ที่ท่องเที่ยวของเรามีเยอะ ถ้าเช้าๆอ่ะคน ไหนที่ว่าเหน็ดเหนื่อยกับการงานหรือว่าเบื่อเบื่อชีวิตอ่ะ อย่าไปท้อนะ อันนี้เราให้กำลังใจเลยนะเหน็ดเหนื่อยชีวิตกับคนพูดไม่เข้าหูหรืออะไรพวกเนี้ย นี่แหละแบบนี้แหละหารองเท้าดีๆ <laughs> ถ้า มีเพื่อนสนิทหรือมีญาติมีพ่อแม่พี่น้องเด็กๆลูกหลาน มาได้หมดแล้วครับ เขาไม่ได้คิดค่าบัตรค่าเข้า ก็คือจะมาเมื่อไหร่ก็ได้มีเวลาเขาเปิดปิดดูวันเวลา แต่ในนี้ได้ออกมาในนี้ถือว่าดีนะแต่ตอนนี้เริ่มโดนน้ำทะเลกัด ถ้าคนมาต้องพยายามมาเดินนะตรงเนี้ย เพราะว่าอีกหน่อยถ้าพังไปก็คง บรรยากาศอย่างนี้ หายากนะ นี่เขาตั้งใจปลูกเป็น โอ้แต่น้ำทะเลนี่กัดรุนแรงมากนะ ทางนี้ออกมาก็ เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ไม่รู้มีแต่พวกไอ้ปลาก็จะส่วนมากจะอยู่ที่ตื้น ลึกลงมาตรงนี้ก็ น้อยละ มาได้ทั่วโลกนะครับ ฝากไว้ของเมืองไทย ที่เที่ยวที่ราคาไม่แพง มาได้ทั้งครอบครัวมาได้ทุกเพศทุกวัย มาได้ทั้งคนแข็งแรงทั้งคนป่วยคนอะไรมาได้หมด คุณมาอารมณ์เบิกบานที่นี่ คุณมามีความสุขที่นี่ แล้วก็คุณก็มาสร้างรอยยิ้ม ได้ที่นี่
อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวล้างครับ
อันนี้เขาก็บอกเรื่องราวของ ประวัตินก ที่เขาบินมา เขาบอกนก นางนวลที่พบที่บางปูส่วนมากก็คือนก นางนวลธรรมดาเป็นนกที่อพยพมาจาก ทวีปเอเชียตอนกลาง ออกมาจากเมืองจีนเนี่ยจีนทิเบตมองโกเลียโอ้ทางนั้นหนาวนี่ ซึ่งจะอพยพเข้ามา ในช่วงหน้าหนาว จะพบเห็นช่วงเดือนตุลา ไปถึงพฤษภาคม โอ้ตุลาพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาก็ประมาณ8 เดือน 7 ถึง 8 เดือน การอพยพย้ายถิ่นของนกนางนวลก็คือการเคลื่อนย้ายซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำระหว่างที่เดิม ที่ใช้เป็นแหล่ง สร้างวางไข่อ๋อช่วงผสมพันธุ์ พื้นที่ที่นกใช้แหล่งหากินดังนั้นเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิลดลง น้ำกลายเป็นน้ำแข็งฝั่งนู้นเป็นน้ำแข็ง พวกพืชผลไม้อาหารการกินไม่ดีหยุดการเจริญเติบโต ไม่เหมาะสมอาหารน้อยลงนกจึงจำเป็นต้องอพยพมาเมืองไทย อ๋อย้ายทางซีกโลกทางใต้ก็คือเขาอยู่ตอนเหนือของเรา ซึ่งมีอาหารแหล่งสมบูรณ์ถ้าจีนอยู่ตอนเหนือเรา และอาศัย ตลอดฤดูหนาวมาถึงฤดูร้อนก็จะกลับไปถิ่นเดิม อ๋อวางไข่ เขาสร้างรังอยู่แถวนู้นแต่บินมาหลบน้ำแข็งฤดูเยือกเย็นทางนี้ 7-8 เดือน แล้วปีหน้าก็มาทางนี้ ถ้าส่วนใหญ่ก็มาโตที่นี่แหละถ้า 7-8 เดือนนี่คือถ้ามารุ่นนี้เป็นหนุ่มแล้วนะ เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะ <laughs> นี่แหละข้อมูลของจริงเลยล่ะ ของจริงๆเลยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปู ถ้าคนสุขภาพไม่ดีนะโอ้โหในใต้ป่าชายเลนนี้นะ อากาศดีมากๆเลยนะ โอ้ตรงนี้นะดมดูแล้วไม่มีมลพิษเลย ไอออกซิเจนนี่ขึ้นมา ดีมากๆคนสุขภาพไม่ดีถ้าอยากให้มา อยู่ใกล้ๆแถวพวกนี้หรือที่อื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องที่นี่ ที่มันไม่มีควันมลพิษ คุณจะฟื้นไข้ฟื้นไม่สบายเร็วมาก แข็งแรงก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้น มีโรคร้ายมีอะไรก็จะหาย ทุเลาลง ตอนนี้เขาเรียง ส่วนใหญ่ดูเขาเหมือนว่าอากาศที่นี่มันอุ่นกับประเทศเขา ท่าทางเขาชอบอาบแดดยืน เรียงหน้ากระดานเลย อาบแดด ไปถึงนู่นเลยล่ะ